โอ้หลวงพี่ใครก็ไม่รู้ ไปแล้ว
หลวงชาติ
ไปอะ
พ่อกุนเชียงพ่อหลวงชาติ
พ่อสวัสดีครับพ่อ
แม่ครูครับพ่อหลวงชาติครับพ่อหลวงราชันเองครับแม่ครู
โอ้ พ่อราชันเหรอตายแล้วโทษทีไม่รู้โอ้ยประทานโทษนะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
เออ
พ่อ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 
พ่อ พ่อเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ
พ่อมึงนี่ท่าทางพลาดมาเหลือเยอะ
พ่อครับใครทำร้ายพ่อมาเกิดอะไรขึ้น พ่อบอกราชันมานะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับพ่อ
ราชันลูก บัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินของเรา
ครับพ่อ
เกิดความเดือดร้อน พระองค์ท่านสัญชัยสิ้นสวรรคต
องค์สัญชัย
โดยพ่อไม่รู้มาก่อนว่า ใครเป็นผู้กระทำ แต่ความผิดทั้งหมด มันตกมาอยู่ที่พ่อ
ทำไมครับพ่อ
ก็เพราะว่าไอ้ลูกฝ่ายซ้ายนามว่าพิชิต มันกล่าวหาว่าพ่อเป็นคนฆ่าพระองค์ท่าน และบัดนี้พ่อก็เป็นคนกบฏ คำสั่งของพระองค์ท่านอัญเชิญ สั่งให้จับตัวพ่อ ระหว่างกลางทาง พ่อได้สมชายกับบัญชาเป็นคนช่วย พ่อจึงได้มีชีวิตมาหาลูก
ครับพ่อ แล้วที่พ่อมาหา